เอาเถอะ มันโน่ฮะเออ เอา
ง่ายไม่กี่
สบายดีและสวัสดีผู้ติดตามครับช่องสบายดียามเช้าๆนี้ก่อน วันนี้เฮาสีออกไปหน้านะ เอาเบ้าไทยน้อยได้โอ้เบ้าไทยน้อยก็ว่าจะถือข้องนึง
สบายดี
ไปข้างเล่านี้
ไปหน้า
เออ
ได้ไปไห
นี่ไปหาอยู่นี่เนาะ ไปเบิ้งหายเบิ้งหน้าก็ทุกมันนี้ทุกคน เมื่อเลิกก็ไปแต่หายเมื่อเลิกไปแต่โซน
น้า
เมื่อเลิกก็ไปแต่ดงตะดานเมื่อนี้ ไปเบิ้งเขาก็ทุกคนนะว่าสิเป็นแนวเลยนะตัวนี้เขาหน้าว่านกับเจ้าป้อตะคักบันฮะนะ เขียวกบเสียนี่
มีป่ากันได้เนื้อ
อืม นี่ไปกินข้าวง่ายหน้าทุกคนเลย เป็นบรรยากาศให้ทุกคนเบื้องก้อนตามท้องไม้ท้องหน้าก็มานี่ สองคน บ้าไทยน้อยเพชรก็ให้เมินเว้งเสานี่
บ้า
ฮะ
บ้า
ให้พระช้าง
ให้จะบังโทรศัพท์
ให้เบิ่งโทรศัพท์บ้าแก่ อย่าเบิ่งโทรศัพท์ก็ให้โสเลย
ไม่เอามีแค่เบิ้ง
เออตาย ทางก็ยะยะทางไปไหนไปโซนไปหาไปหน้าก็ดิ แต่ตะขี้ตม มื้อนี้ก็ บ่แดดไปเลยทุกคนเลยมื้อวานนี้สิแดด กับมื้อซืนนะมื้อนี้วันนี้ มีเมฆ แล้วก็ เห็นแก่นฟ้านำอยู่ มือปิงๆ บรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้
ให้เห็ดบอลนะอยู่บ้านนะให้เห็ด
อืม มาเฮ็ดนี่
เดิน
มาเทมาปล่อย เราไทยน้อยขุดที่กระเดินเชื่อเบ็ด
ที่กระดาษปอม
ที่กระดักบ่ ให้โตละ
ก็ได้สาม
เริ่มโต ไข่กระตุกป้อนเฮา เจ็บนี่ซับได้เบมหุ่ง
โย
ได้เบมหุ่ง
อันนี้นะ
อืม คุณไหม คุณตรงนั้น
บ้านนั้นห้าห้า
นะ
อืม หาละ โอ้โห
ระวังหำล้อด้วย <laughs> อืม มัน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 
บ่มันบ่มัน
มันได้กินง่ายได้
บ่ได้
เฮ้ยไม่ได้มีกินได้
มันให้เอา
แว่นที่ไหน
น้องนั่น
อือ ใช่ โอ้ มาละ
มันบัดกระโปงเก่ง
มาปูกิน โอ้พอได้แล้วง่ายแล้ววะ ฮะ
ให้ให้หกโตงได้
ได้หกโต โอ้ปลาไทยน้อยเป็นมานมีแต่ปลาคอทั้งหมดเนาะ โอ้ตัวนี้ใหญ่แท้ โอ้ ใหญ่แท้ตัวนี้
อ้าวเสือหน้า มองหน้าเขา
นะพ่อ ตายแล้วสามโตแล้วนะมึงไปแช่น้ำเชิญ น้ำหอนมันก็ตายแล้ว มันมาปลาน้ำเย็น เราเสื้อแถวนี้กระทืบ ตบตับตบตับปลาครับ
หอยปลานี่แหละ มันถ้าได้ตาย
เห็ดเฟื่องบ่อ้อปีนี้นะแต่เก้า เห็ดเฟื่องมันอ้อปะนะอันนี้ผัดปีนี้ผัดจะเริ่มมีอ้อ เป็นเดินดอนหยายหยายห้างเฟื่องบ่ พอละ เออหาคุดเดี๋ยวมันล่มนะแม่คุดเดี๋ยวมันแน่นนะ โอ้โหนกกุยฉลานนี่เพ่เบิ่ง
เขาขุดเองก็ได้
เพ่เดี๋ยวมันลายนะ อืม เอาไหม
ยังละขุดง่ายปุ๊
น่าน่าเอาไหมพอแล้ว เนาะ เนาะสลานอยู่
เอาสิเด้อเสียเลย
ไป ลักยานเบ็ดบ้าผู้ไทยน้อย มันไปยานอยู่พวกนั้น กลางหน้า ลักยามเบ็ดมันก็ ถือแล้ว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  ถือแล้วถือแล้ว ถือแล้วถือแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคน โอ้บ่าวไทยน้อยถือว่า ฮะ คุณมาเชื่อเหอเทิงพี่ป่าจังลายนะ ถือแล้วป่ะ ฮะ ไหนนานยาม โอ้บ่มกันเลย เอาแล้วแหละถ้าได้หมดแล้ววะ เอาแล้วแหละ เบิ่งของมันก็ได้สิบโตแล้วของ ตายหมดแล้วนะ ไปตาแดดตายนำ โหน สองสี่ห้าโตมีแต่ปลาคอน้อย ซ้ำนิ้วมือนิ้วมือนี่แหละ ป่ายังบ่ทันใหญ่ป่าหากระหึ่น ฮะ มานี่ละ โอ้มาเบิ่งดู โอ้เพิ่นมานแล้วทุกคนเลย เราไทยมานแล้ว ไปมั้งปัดชกไปแต่ของง่าย กุ๊บ กุ๊บ
ได้กบ
บ่ โลพ่อ ไปเลย นี่กบแล้วพัด ต้องฟองห้าสวยแวบ
ได้แหละได้
มีป่าแล้ว
หนองเฮาบุนะมีป่า
ฮะ
หนองเฮาบุนะ
จับไปแล้ว โอ้มีแต่โต
ไปชิโรวะ ก็ปูได้ซะ ก็ปูได้ซะ
บ่าวไทยน้อยเป็นเสื้อเบ็ด มันก็ได้ปลาสามโตทุกคนเลย ปลาขอทั้งหมด โอ้เป็นยามแล้วนะเพิ่นไปเลย โอ้บรรยากาศยามเที่ยงๆวันนี้เที่ยงแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้ก็เลย บ่าวไทยน้อยเสื้อเบ็ดพอได้อัน กินง่าย มันก็ได้ปลาขอสามโตเพิ่นยามเมื่อกี้นี้ โอ้ข้าวหน้าก็มีแต่นะหญ้าเหลิมหึนเลย น้ำบ่อังทุกคนเลย พยายามนะแม่ชิมนั้นเชื่อเชื่อเฮอน้อยนี่ก็เชื่อว่า เอ้ากูเห็นปลาลายไปในเฮอนี้นะนะ เฮอนี้นะนะฟ้าเฮออันนี้นะนะเฮอ กูเห็นปลาไหวลงสาวกูมาอาบน้ำนาน ไปเชื่อเราเลย เชื่อเชื่อได้
เอาไปช่องล่างเด้อ
ตัวนี้ยามนู้นมันร้อนแล้ววะ
บ่บ่ร้อน มันเป็นนั่นคือ
เออหลังหนึ่งเชื่อนี้นะว่าหลังหนึ่งเชื่อ หลังตัวนั้นเมื่อกี้เชื่อเชื่อ
เจ้าเลยไปเชื่อ
อืม
เอาไหม เอาไหม
เชื่อเชื่อไม่เลยแหละเชื่อเดี๋ยวนี้นะจนผมนี่ป่ามาเล่นผม
เดี๋ยวคนถือแล้วหลังนี้ค่ะถือแล้วถือแล้ว มาเบิ่งงูกัดพี่นะ ทุกคนเบิ่ง อ้าวถือกระปูทุกคน ถือกระปูทุกคน นี่ถือกระปูทุกคน ตัวนี้ถือปลาทุกคน ถือกระปู
มากระปูละ ใช่ โอ้ มาละ มาปูกิน โอ้พอได้แล้วง่ายแล้ววะ ฮะ ได้หกโต โอ้ปลาไทยน้อยเป็นมานมีแต่ปลาคอทั้งหมดเนาะ โอ้ตัวนี้ใหญ่แท้ โอ้ ใหญ่แท้ตัวนี้นะ
อ้าวเสือหน้า มองหน้าเขา
น่าเขา
คนเฮาสิพยายามอีเนาะ หลังนี้บ่ถึก หลังนี้ถึกนี่ นี่ ทุกคนถึกทุกคน
พยายามนะแม่ชมนั้นเชื่อเชื่อเฮอน้อยนี่ก็เชื่อว่า เอ้ากูเห็นปลาลายไปนะเฮอนี้นะนะ เฮอนี้นะนะฟ้าเฮออันนี้นะนะเฮอ กูเห็นปลาไหวลงเสากูมา
คนเฮาก็มายามเบ็ดเนาะ นี่ทุกคนเฮาก็มายามยามเบ็ดหลังนี้คือทุกคน ไปเบิ่งหลังต่อไป นี่ หลังนี้ก็บ่ถือ นี่ทุกคนหลังนี้ก็บ่ถือ เฮามาเบิ่งหลังต่อไปอีก นี่ทุกคน มายามเบิ่ง ถือทุกคน คน บ่ถือ บ่ถือทุกคน บ่ถือทั้งหลังเลยทุกคน ถือแล้วทุกคนถือแล้วถือแล้ว ถือแล้วนี่ถือแล้วนี่ถือแล้วถือแล้วนี่ ถือแล้วนี่ นี่ นี่ นี่ทุกคนถือแล้ว นี่นี่นี่ ทุกคนได้แล้วทุกคนได้แล้ว นี่ ขอทุกคน ถือแล้วถือแล้ว ถือแล้ว
มาแล้ววะ
นี่
แซ่บล่ะ
เข้ม
อันนี้ ชื่อลายโพด เข้มแห้งแท้
ชิมบ้าง
ได้อยู่อืม เอาผักกาดกินกับ
กดติดตามทุกคนนะ
ผมง่ายไม่กิน
ยัง
กินแม่ต้นปาน อืมบีกง
เนาะ
อ๋อจะตอมขึ้น
พอบ่ได้บ่ได้
เอาตัวนี้วะ
บ่ได้
เอา
เอาบ่เยอะ
เอาก็ไปเชื่อเบสมาแผ่นเยอะป้า หืม กินกินน้ำมันยาปะ ไว้เหรอ ครับกับเยอะปะ
บ่ได้ เอาละ เขานี่ ก็ไม่กิน
นั่นแหละมีรูปมึง อืม อยากกินแก้วป่าแต่เหอะนั่นคนนะมามามา อืม มันจะจงแต่ป่า ไม่ช่วยไปการนะ อืม